ข้าวแกงทอดอะค่ะข้าวแกงเอาไปทอดได้ยังไงอะอันเนี้ยปูผัดผงกะหรี่ข้าวหมกไก่ หมูทอดกระเทียมข้าวผัดปลาเค็มข้าวผัดแหนมข้าวผัดกุ้ง แต่มาเป็นลูกๆ คือยังไงคะพี่คะอันนี้เป็นข้าวแกงทอดเหรอคะ
ค่ะ ข้างในจะเป็นข้าวผัดกับกับข้าวอะค่ะ คือใส่บล็อกค่ะ แล้วก็ชุบแป้งกับเกล็ดขนมปังแล้วเอามาทอด ใช่ใช่แล้วก็แช่แข็งเอาไว้ค่ะ เรียนจากมอเกษตรมาสามรสอะค่ะ
พี่แอลขายอะไรบ้างคะในร้านนี้
เสื้อเสื้อเสื้อสกรีนแต่ว่ามันเป็นลายที่เราคิดกันขึ้นมาเอง โดยเฉพาะใช่ค่ะ แล้วจะไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าถ้าอย่างไปเปรียบเทียบกับตลาดอื่นเนี่ยจะไม่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนรับประกัน
อันนี้อะไรคะพี่คะ
เป็นรูปประคบร้อนที่ใช้กับไมโครเวฟอะค่ะ ใช้กับไมโครเวฟแค่ 2 นาทีนะคะ มันจะเก็บความร้อนได้เป็นชั่วโมง และสามารถถอดปลอกซักได้ด้วยนะคะ เวลาวางที่คอนะคะ วางแล้วทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดี
นี่ก็คือครอบครัวของคุณชัดชัยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งด้วยกัน
ชอบมากค่ะ อาหารอร่อยๆทุกอย่างเลย
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมชวนแม่ออกมาเที่ยวอะครับ ต้องขอบคุณทางช่อง NBT ด้วยครับ ที่ว่าจัดกิจกรรมนี้เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างดีครับ
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกับพวกคุณนะคะ แล้วก็โชคดีด้วยค่ะ เลยได้ถือโอกาสพาคุณแม่มาเที่ยวด้วย
ดีใจมากและสนุกมาก ก็ดีค่ะอบอุ่นนะคะพอดีวันนี้เราพี่น้องแล้วก็ลูกๆได้มาพร้อมหน้ากันด้วย แล้วก็มาสถานที่นี้ไม่เคยมา ก็เลยอยากให้ได้จัดรายการแบบนี้บ่อยๆนะคะยังไงทำให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นนะคะ
เอาละค่ะนั่นก็เป็นทริปของตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ตอนนี้ต้องประกาศรายชื่อสักหน่อยแล้วนะคะ เมื่อตะกี้แอบเห็นแวบๆนะคะว่ามีโชว์เข็มขัดธัญพืชด้วยอยู่ในนั้นคล้ายๆกันเป็นเอ่อเหมือนเหมือนกับลูกประคบค่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นเข็มขัด
ครับ
มันจะยาวกว่าหน่อยคือพาดไว้ที่คอก็ได้นะคะ หรือสะพายก็ได้ก็มีวิธีการใช้เรียบร้อย ส่วนผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับเข็มขัดธัญพืชนะคะ คือคุณวิโรธตาปนิยางกูลค่ะจากจังหวัดลำพูนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็รับ ของฝากจากทางตลาดน้ำบางน้ำผึ้งไปเลยค่ะ
เอาไว้โอกาสหน้านะครับ เราไปเที่ยวกันพาคุณผู้ชมทางบ้านไปเที่ยวกัน แล้วก็จะนำของแบบนี้เอามาร่วมสนุกอีกครั้งนะ
ค่ะ ครั้งหน้าคุณผู้ชมต้องไปด้วยกันแล้วล่ะค่ะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับ กลับมาจะมาติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในต่างประเทศ โดยจะไปที่ประเทศจีนก่อน.